วัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง สำหรับเรื่องเล่าสยองขวัญที่จะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ มีชื่อเรื่องว่า ใช่ผีปอบหรือเปล่านะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในราวปี 2512 ตอนนั้นผมอายุ ราวๆสัก 12 ขวบเห็นจะได้ ผมมีพี่น้องด้วยกัน 5 คน เป็นผู้ชาย 2 คน แล้วก็เป็นผู้หญิง 3 คน พี่คนโตของผมเป็นผู้ชาย อายุแก่กว่าผม 13 ปี แกเรียนจบวิทยาลัยครู ได้วุฒิปกศ.สูง หลังเรียนจบ แกก็สอบบรรจุเป็นครูได้เลย แกเพิ่งจะแต่งงานไปเมื่อปีที่แล้ว ภรรยาของแกก็เป็นครูที่สอนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกัน แกมีชื่อว่าพี่นาง เป็นคนทางภาคอีสาน พี่นางแกเป็นคนนิสัยดี อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนครูด้วยกัน แล้วก็เป็นที่รักใคร่ของญาติพี่น้องของผมด้วย โรงเรียนที่พี่ชายผมสอนอยู่นั้น อยู่อีกอำเภอหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลจากบ้านผมสักเท่าไหร่ พอวันเสาร์อาทิตย์ พี่ชายกับพี่นาง ก็จะกลับมาพักที่บ้าน ผมค่อนข้างจะสนิทกับพี่นางมาก จะว่ากันไปแล้ว สนิทมากกว่าพี่สาวแท้ๆของผมซะอีก พี่นางแกชอบเล่าเรื่องผีในท้องถิ่นของแกให้พวกเราฟัง โดยเฉพาะเรื่องผีปอบ เป็นเรื่องเล่ายอดฮิตสำหรับพวกเราเลยทีเดียว แกเล่าว่า ผีปอบมันจะสิงอยู่ในร่างของคน โดยเฉพาะคนที่ชอบทำผิดศีล เช่นการฆ่าสัตว์ หรือว่าการลักขโมย ใครผิดศีลข้อนี้บ่อยๆ ผีปอบก็จะมาเข้าสิง และคนที่ถูกผีปอบเข้าสิง ก็เลยจะมีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อยด้วย พวกผีปอบจะขโมยกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน เช่นขโมยกินหมู ขโมยกินไก่ บางทีก็ขโมยกินสุนัข ถ้าพวกมันขโมยสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านกินไม่ได้ พวกผีปอบก็จะออกหาจับสัตว์เล็กๆ อย่างเช่นกบเขียดกินในเวลากลางคืน พี่นางแกเล่าว่า พวกผีปอบมันจะชอบออกหากินในเวลากลางคืน พวกมันจะมีลำแสงพุ่งออกมาทางรูจมูก เพื่อใช้ส่องจับเหยื่อที่เป็นสัตว์ตัวเล็กๆกิน แกยังบอกอีกว่า คนที่ถูกผีปอบสิงนานๆ ก็จะเริ่มกินสัตว์ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เช่นกินวัวกินหมูกินควาย จนกระทั่งถึงขั้นกินคนกันเลยทีเดียว ซึ่งมันจะควักกินแต่เครื่องในตับไตไส้พุงของคนและสัตว์เพียงอย่างเดียว ทุกครั้งที่พี่นางเล่าเรื่องผีปอบ ผมกลัวจนต้องนั่งกระดานแผ่นเดียว แต่ก็ชอบฟัง และก็ชอบให้แกเล่าเรื่องผีปอบ วันหนึ่ง พี่นางแกบอกกับพี่ชายผมว่า พี่สาวของแกเขียนจดหมายมาบอกว่า แม่ของแกไม่สบาย แกก็เลยจะกลับไปบ้านสัก2 อาทิตย์ เพื่อไปดูอาการของแม่แก พี่ชายผมแกก็เลยบอกกับพี่นางไปว่า ให้พี่นางพาแม่ของแกมาพักที่บ้านของพวกเรา เพราะถ้าหากต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ ไปจากทางบ้านของเราจะสะดวกกว่า พี่นางแกก็พูดอย่างเกรงใจว่า ถ้าไม่เป็นอะไรมาก ก็ให้รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดที่บ้านแกนั่นแหละ พี่นางแกกลับไปบ้านประมาณ2 อาทิตย์ แกก็กลับมา พร้อมกับพาแม่ของแกมาด้วย แกบอกว่าโรงพยาบาลประจำจังหวัดที่บ้านของแกตรวจแม่ของแกแล้ว แนะนำว่าให้ไปตรวจอีกครั้งที่ในกรุงเทพ เพราะว่าที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมีเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ที่ดีกว่า พี่นางแกก็เลยต้องพาแม่ของแกมาพักที่บ้านของพวกเรา เพื่อที่จะได้เดินทางไปกรุงเทพได้สะดวก แม่ของพี่นางแกเป็นผู้หญิงที่รูปร่างค่อนข้างผอม ผิวพรรณค่อนข้างเหี่ยวแห้ง แกไม่ค่อยจะพูดจากับใคร แล้วก็ไม่ค่อยชอบสบตาใครด้วย ผมคิดว่าเพราะแกพูดได้แต่ภาษาอีสานอย่างเดียว แกก็เลยไม่ค่อยอยากจะพูดกับใคร บรรดาญาติๆผมชอบไปชวนแกคุย แต่แกก็ไม่ค่อยคุยด้วยสักเท่าไหร่ ว่าแกฟังบรรดาญาติพี่น้องของผมไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วเวลาที่แกพูดมา บรรดาญาติของผมก็ฟังแกไม่ค่อยเข้าใจเช่นกัน ผมก็เลยคิดว่านั่นน่าจะเป็นสาเหตุที่แกไม่ค่อยอยากจะพูด แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะมองหน้าใคร พี่ชายผมกับพี่นางพาแม่ของแกไปตรวจที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ หมอนัดตรวจอีกครั้งเดือนหน้า แม่ของพี่นางแกก็เลยต้องพักอยู่ที่บ้านของพวกเราหลายวัน ผมสังเกตว่าแม่พี่นางแกกินข้าวได้น้อยมาก ผมเคยถามพี่นางว่าทำไมแม่ของพี่นางกินข้าวได้น้อยจัง พี่นางแกก็บอกว่าแม่ของแกไม่คุ้นเคยกับข้าวเจ้า เพราะอยู่ที่บ้านแกกินแต่ข้าวเหนียว หลายวันผ่านไป แม่ผมแกไปซื้อของในตลาด ก็เผอิญไปได้ยินแม่ค้าในตลาดคุยกัน เรื่องฟาร์มไก่ของลุงเตี้ย ไม่รู้ว่าตัวอะไร มันไปกัดไก่ของลุงเตี้ย ตายเกือบหมดเล้าเลย แม่ค้าไก่พูดขึ้น หมาหรือเปล่า ที่เข้าไปกัดไก่แก แม่ค้าอีกคนหนึ่งพูดขึ้น ไม่ใช่หรอกมั้ง เล้าไก่ของลุงเตี้ย แกมีรั้วตะข่ายล้อมอย่างดี หมาไม่น่าจะเข้าไปได้ เห็นลุงเตี้ยแกบอกว่า มันแก้เชือกผูกประตูเล้าไก่ได้ด้วย แล้วก็เข้าไปกัดไก่แก แม่ค้าไก่พูดขึ้น ตัวอะไรฟะ มันถึงจะเปิดประตูเล้าไก่ได้ แม่ค้าอีกคนหนึ่งเอ่ยขึ้นอย่างงงๆ แม่ผมสงสัยเหมือนกันว่า เป็นตัวอะไรที่เข้าไปกัดไก่ของลุงเตี้ย แต่ก็ไม่กล้าถาม เพราะกลัวว่าแม่ค้าจะชวนคุยยาว พอกลับมาถึงบ้าน แม่ผมก็เลยไปเล่าเรื่องไก่ของลุงเตี้ยให้พ่อผมฟัง พ่อผมแกก็บอกกับแม่ผมว่าเมื่อคืนก่อนไก่ที่บ้านของอาลิสน้องชายของพ่อ ก็ไม่รู้ว่าโดนตัวอะไรกัดตายเหมือนกัน แต่ที่แปลกก็คือไก่ที่ตายไม่มีเครื่องในเหลือเลยสักตัวเดียว พังพรละมั้ง ชอบกินเครื่องในแบบเนี้ย แม่ผมพูดขึ้น ไม่น่าจะใช่ พังพรมันจะฆ่าไปกินที่อื่น แต่นี่มันกัดตายเกือบหมดเล้าเลยนะ พ่อผมพูดขึ้น แล้วมันเป็นตัวอะไรกันนะ แม่ผมรำพึงรำพันขึ้นอย่างคลางแคลงใจ ก็นั่นน่ะสิ เห็นว่าเขาวางกับดักไว้รอบเล้าไก่แล้ว เดี๋ยวก็คงรู้แหละ ว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ พ่อผมบอก อีก 2-3 วันต่อมา พ่อผมก็มาบอกกับแม่ผมว่า ไก่ของชาวบ้านตายกันอีกแล้ว โดยเฉพาะไก่ของลุงเตี้ย ตายกันหมดเล้าเลยทีเดียว ลุงเตี้ยแกโกรธมาก ตอนนี้แกรวบรวมคนเพื่อออกล่าเจ้าสัตว์นี่แล้ว ผู้ใหญ่หอย แกก็บอกให้พ่อผมเอาปืนลูกซองไปด้วย เพราะคืนนี้จะต้องจัดเวรยามเฝ้าระวังเจ้าสัตว์นั่น มีฝนตกลงมาตอนหัวค่ำพักใหญ่ แล้วฝนก็ค่อยๆซาเม็ดลง มีเสียงกบเขียดร้องงมอยู่บริเวณแอ่งน้ำข้างๆบ้านของผม พ่อผมถือปืนลูกซองยาวกับไฟฉาย3ท่อน เตรียมจะออกไปตามที่นัดหมายไว้กับผู้ใหญ่หอย แกแหงนดูฟ้าแล้วก็พูดขึ้นว่า ฝนตกน่ะดีแล้ว จะได้เห็นรอยตีนมันว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ ก่อนจะเดินออกไป ผมรีบเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ เพราะอากาศเย็นสบาย แล้วก็มีเสียงฝนกระทบหลังคาเสียงดังเปาะแปะ ชวนให้เพลิดเพลิน ผมหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มาตื่นขึ้นอีกที ก็เพราะรู้สึกว่าปวดท้องฉี่ ผมลุกออกมาจากที่นอนเพื่อที่จะไปฉี่ ผมเหลือบไปเห็นร่างของใครคนหนึ่งเดินตะคุ่มตะคุ่มอยู่บริเวณหนองน้ำข้างๆบ้าน ด้วยความสงสัยผมจึงเดินออกไปดู ก็เห็นว่าเป็นแม่ของพี่นางกำลังยืนก้มๆเงยๆอยู่ที่แอ่งน้ำนั่น ผมกำลังจะถามแกว่า ออกมาหาอะไรดึกๆดื่นๆ แต่ทันใดนั้น คุณพระช่วย ก็มีแสงสีเขียวพุ่งออกมาจากรูจมูกของแม่พี่นาง พอผมเห็น ผมหันหลังกลับวิ่งกลับเข้าบ้านอย่างไม่คิดชีวิต ตอนเช้าพ่อผมกลับมาจากการไปเฝ้าเวรยามกับชาวบ้านคนอื่นๆ เจออะไรไหมพี่ แม่ผมถามขึ้นทันทีที่เจอหน้าพ่อผม ไม่เจออะไรเลย มันแสนรู้จริงๆ พอมีคนไปคอยเฝ้า มันก็ไม่ออกมา พ่อผมพูดแบบบ่นๆ แล้วคืนนี้จะไปอีกไหมล่ะ แม่ผมถาม พี่คงไม่ไปหรอก ให้คนอื่นเขาไปบ้าง ง่วงนอนจะตายไป พ่อผมพูด พร้อมกับอ้าปากหาว ผมแอบดูแม่ของพี่นางแกออกไปข้างนอก เกือบทุกคืน แกจะออกไปประมาณสักตีหนึ่งตีสอง แล้วก็กลับเข้ามาตอนเกือบจะสว่าง ถ้าวันไหนฝนตก แกก็จะวนเวียนอยู่แถวแถวแอ่งน้ำข้างๆบ้าน ผมคิดว่าวันที่ฝนตก แกไม่ออกไปไหน ก็เพราะว่าแกกลัวว่าชาวบ้านจะตามรอยแกเจอ ไก่และสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ก็ล้มตายกันแทบจะทุกวัน จนกระทั่งลุงเตี้ย แกถึงกับตั้งรางวัลนำจับ 2,000 บาทสำหรับใครที่สามารถจับหรือฆ่าไอ้ตัวที่เข้าไปกินไก่หรือสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านได้ ที่จริงผมก็อยากจะเล่าเรื่องที่ผมเห็นแม่พี่นางออกไปตอนกลางคืนทุกคืน แต่ก็คิดว่าคงไม่มีใครเชื่อ และอีกอย่างผมก็สงสารพี่นางด้วย ไม่อยากให้แกต้องลำบากใจ อีก2 วันก็จะถึงวันที่หมอนัดให้แม่พี่นางไปตรวจที่กรุงเทพ พี่นางแกบอกว่าจะพาแม่แกกลับบ้านที่ภาคอีสานเลย ไม่ย้อนกลับมาที่บ้านผมแล้ว ทุกคนก็เห็นดีด้วย เพราะจะได้ไม่ต้องเดินทางย้อนไปย้อนมา เย็นวันก่อนวันเดินทาง พ่อผมแกก็เลยให้แม่ผมทำอาหาร เพื่อเป็นการเลี้ยงส่งแม่พี่นาง แม่ผมถามความเห็นของทุกคนว่าอยากจะกินอะไร ผมรีบบอกกับแม่ไปทันทีว่าอยากกินลาบเลือด แม่ผมหันมามองหน้าผมแบบประหลาดใจสุดๆ อะไรของเองวะไอ้เต้ เองกินเป็นเหรอ ผมบอกกับแม่ว่าไม่รู้ แต่ผมอยากกิน พ่อผมหัวเราะ แล้วก็บอกว่า เออ ดีเหมือนกัน พ่อไม่ได้กินลาบเลือดมานานแล้ว ยังไงก็ขอเหล้าสักขวดนะ แล้วพ่อผมก็หัวเราะ ในวงข้าววันนั้น ก็จึงมีลาบเลือดด้วย พี่นางและแม่ของพี่นาง แกก็มาร่วมวงกินข้าวเย็นด้วยวันนั้น ผมสังเกตว่าแม่ของพี่นางแกกินข้าวได้มากกว่าปกติ แม้แต่พ่อผมแกก็ยังสังเกตเห็นด้วย ถ้ารู้ว่าแม่นางชอบกินลาบ ตอนมาแรกๆเราน่าจะทำให้แกกินทุกวันนะ พ่อผมพูดขึ้น เดี๋ยวมาคราวหน้าแล้วกัน ฉันจะทำให้กินอีก แม่ผมพูดขึ้น พี่นางแกยกมือไหว้พ่อกับแม่ผมเพื่อแสดงความขอบคุณ แล้วแกก็หันไปพูดกับแม่แกว่า อีแม่ เจ้าอย่ากินหลายเด้อ เดี๋ยวสิเซาะท้อง บ่เป็นหยัง ข้อยมัก แม่พี่นางพูดขึ้น ผมก็เลยพูดไปว่า กินเยอะๆนะครับ จะได้ไม่ต้องไปกินเป็ดกินไก่ชาวบ้าน แม่ผมหันควับมาจ้องตาผมทันที เอ็งพูดอะไรของเอ็งวะไอ้เต้ เปล่าครับแม่ ผมแค่จะบอกว่าแม่พี่นางแกไม่ชอบกินไก่บ้าน คืนนั้นเมื่อทุกคนเข้านอนกันหมดแล้ว ผมก็นอนรอฟังเสียงว่า แม่พี่นางแกจะลุกออกไปข้างนอกหรือไม่ ก็ปรากฏว่าไม่ได้ยินเสียงแกเดินออกไป ผมก็เลยคิดว่า แกคงกินลาบเลือดอิ่มแล้ว คงจะไม่ออกไปแล้วล่ะ พอผมพลิกตัวนอนตะแคง คุณพระช่วย แม่พี่นางแกมานั่งอยู่ข้างๆมุ้งของผม แกจ้องผมด้วยดวงตาแดงกล่ำ มีแสงสีเขียวๆพุ่งออกมาทางรูจมูกของแก ผมนอนตัวแข็งทื่อ ทำอะไรไม่ถูก แม่พี่นางแกแลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปาก 2-3 ครั้ง ก่อนจะพูดขึ้นว่า ไก่บ้านสู แซ่บกว่าไก่บ้านค่อย แกพูด และแกก็เลียรอบปากอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่แกจะลุกออกไปอย่างรวดเร็ว คืนนั้นผมไม่ยอมหลับตาเลยทั้งคืน เพราะกลัวว่าแม่พี่นางจะย้อนกลับมาอีก พอรุ่งเช้า พี่ชายผมกับพี่นางก็เตรียมข้าวของขึ้นท้ายรถกระบะ แม่กับพ่อผมออกมาส่งพี่นางกับแม่พี่นาง ผมไม่กล้าออกไป ได้แต่แอบมองอยู่ทางหน้าต่าง แม่พี่นางแกค่อยๆหันมาทางหน้าต่างที่ผมยืนอยู่ เหมือนแกจะรู้ว่าผมแอบมองแกอยู่ตรงนั้น แกยิ้มแล้วก็แลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปาก และแกก็ขึ้นรถของพี่ชายของผม สักพักรถก็เคลื่อนตัวออกจากบ้านผมไป หลังจากแม่พี่นางแกกลับไปแล้ว ข่าวคราวเรื่องสัตว์ร้ายที่มาขโมยกินไก่และสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ก็เงียบหายไปด้วย หมู่บ้านของเราก็กลับสู่สภาวะปกติอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ และคอยติดตามผลงานของเราในลำดับต่อไปด้วยนะครับ